นะสววันชัยฮะบอก ไอคนที่บอกว่า <coughs> ลุงตู่จะกลับมาลุงตู่จะเป็นนายกนะ คือพวกฝันหวานนะครับคือกินท้องอืดแล้วก็ฝันไปเรื่อยเปื่อย <laughs> นะฮะโอ้โหแกนี่ก็ช่างเปรียบเทียบนะ นะครับกลายเป็นแบบ คนกินท้องอืดอ่ะแล้วมันจะฝันกลางวันฝันไปเรื่อยเปื่อยลุงตู่จะกลับมาเป็นนายกลุงตู่จะลาออกองคมนตรีเนี่ยนะ แต่พี่เต้แกฟันธงนะ ไปหาว่าพี่เต้ฝันหวานได้ยังไงนะครับพี่เต้คนนึงล่ะที่เป็นคนบอกว่าลุงตู่เนี่ยนะจะลาออกองคมนตรีแล้วก็มาเป็นนายก เห็นไหม นะฮะ มันก็มีนะคนเรามันต้องมีความหวังนะถึงแม้จะเป็นความหวังลมๆแล้งๆก็เถอะนะครับ นะก็ยังพอมีได้หวังนิดๆหน่อยๆนะ <laughs> จะไปหาว่าเขาเป็นพวกฝันหวานไม่ได้นะครับทนายวันชัย นะฮะ อะไรมันก็เกิดขึ้นได้ครับนะ นะ ยุคสมัยเนี่ยอะไรมันเกิดขึ้นได้นะครับ นะขนาดไอ้แมวยังไม่ติดคุกเลยอ่ะนะภาษาอะไรกับลุงตู่จะกลับมาเป็นนายกก็ถ้าประชาชนเรียกร้องครับนะประชาชนเรียกร้องลุงตู่เยอะๆเยอะๆขึ้นทุกวันทุกวันทุกวันน่ะ นะ ก็ตอนนี้ มันมีแต่เศรษฐกิจแย่มันมีแต่อะไร นะ คนก็เลยเรียกร้องหาลุงตู่ นะ เขาก็อยากให้ลุงตู่กลับมาบริหารประเทศ นะครับ นะ ก็ไม่เห็นจะผิดอะไรนี่นะ ฝันหวานก็ฝันหวานก็ไม่ได้ไปฝันบนหัวกระบาลใครเลยใช่ไหม <laughs> นะฮะ ก็ขอฝันหน่อยเถอะ นะครับถึงแม้ว่าลุงตู่จะไม่กลับมาก็เหอะนะแต่ก็ยังเป็นความฝันเล็กๆน้อยๆนะ ให้คนได้มีความฝันให้คนได้มีความหวังบ้างนะครับ นะแกก็บอกอีกว่านะ ตอนเนี้ยมันหนีไม่พ้นเพื่อไทยจริงๆนะ อะไรเนี่ยนะครับ ก็ไม่เท่าเพื่อไทยตอนเนี้ยนะเขาให้เพื่อไทยเนี่ยมาปราบก้าวไกลนะตอนเนี้ย นะครับ ก็ดูซิว่ามันจะปราบได้ไหมนะมีทักษิณเท่านั้นที่จะปราบก้าวไกลได้แอดมินว่า มันจะหนักกว่าก้าวไกลอีกนะ <laughs> กลายเป็นในทักษิณมันนี่มันจะกินรวบกินหัวกินหางกินกลางตลอดตัวนะ เห็นไหมไออะไรวะไอ อดีตนายกอ่ะ ก็มาลงสมัครสวแล้วอ่ะนี่มันจะกินรวบสวอีกแล้วนะ นะ สงสัยต้อง ลุงตู่จะกลับมาไม่ใช่ในฐานะนายกปกติธรรมดาแล้วสละมั้งถ้าเป็นอย่างนี้ นะครับ แอดมินคงคิดว่าเราจะทำตามสัญญากันอีกรอบนะมั้ง <laughs> นะ ลุงตู่เตรียมกลับมาเป็นเราจะทำตามสัญญา นะ อย่างนั้นซะละมั้งนะครับถ้าให้ไอ้แมวมันมากินหัวกินหางกินกลางตลอดตัวอย่างเงี้ยนะครับ นะ ต้องมาพึ่งทักษิณไม่น่าเชื่อนะครับ ประเทศเราไม่มีใครดีกว่านี้แล้วเหรอทำไมคนไทยถึงชอบทักษิณมากนะ ทำไมอ่ะมันเป็นอะไรกับทักษิณมากมายครับไม่เข้าใจเหมือนกัน นะฮะ โอ้ยเอะอะก็ทักษิณทักษิณนะมันจะหนีไม่พ้นทักษิณเลยหรือไง นะ คนไทย นะประชาธิปไตยโอ้ยเบื่อประชาธิปไตยโว้ยนะอยากไปเป็นเผด็จการโว้ย
เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมาก แอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับ สนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไป โดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้ หรือสแกน QR Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับ หรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ